สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่เลิกบาระแนะอีกแล้วนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สามร้อยห้าสิบสาม คนครับ ที่ติดตาม วันนี้ มาเอา ผ้าใบบังฝุ่นครับ จะไปติด กับรถตัวเองนะครับ โอ้วันนี้เห็น รถพี่เขาแต่งเพิ่มอีกแล้ว โอ้ใส่แต่ลมด้วย รถเจ้าของอู่มา แต่ง จัดเต็มเลยครับ โอ้กระจกนาซา อันนี้รุ่นแรกนะครับ เพลาลอยด้วย สวยครับรถเจ้าของอู่ เดี๋ยวพามาดู นี่มีเกียร์มีอะไรพร้อม ใครสนใจ อยากได้ก็ เข้าไป สอบถาม ทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับณรงค์สมสาย นี่ ต่อใหม่ ใหญ่ อันนี้จะยาว อันนี้ยาวมาก ใหญ่ครับ ไอ้คันที่เป็นเพลาลอยที่ลงคลิปก่อนนั้น ไปสระแก้วนะ เปล่านะ มาเรื่อยๆครับ ที่เขา มีงานตลอดครับ เหล็ก เหล็กกล่อง เหล็กราง
เดินเกะกะอยู่นี่นะ เดี๋ยวก็มาใช้
ติดไปติดซื้อแต่ลม หมดเท่าไหร่พี่
แต่ลม สองพันสี่ซื้ออยู่บุญสิริ
อืมสองพันสี่
อืมถัง ถังน่าจะเจ็ดร้อย บวกสายบวกอะไรก็ประมาณสามพันกว่าบาทเกือบสี่พันนั่นแหละ
อ้าว ไอ้ไอ้พวกนี้มันเป็นมันเป็นแบบไหนมันเป็นซีเลนอยไฟเลย กดดังไม่รู้ยังไง
ต่อต่อต่อไฟก็
เข้าแบตเตอรี่
ดังเลย
ดังเลยไม่ต้องมีเอาเวลาเติมแล้วก็แค่ ไปหาถังลมเติมเอา
อืม
ไม่ต้องมีปั๊มในอัตโนมัติ
ถ้าอ่ะตัวที่มีปั๊มอ่ะมันก็แพงมันน่าจะอยู่ที่เฉพาะแต่ถังกับปั๊มมันมันสามพันกว่าบาทอ่ะ
ครับ
อืม
โอ้ ใส่แต่ลมใส่โอ้หล่อขึ้นเลย <laughs> อลังการเลย
<laughs>
นี่ คันใหม่สนใจ อันนี้รถรถใครนี่รถหรือว่าต่อต่อไว้ขาย
ใช่อันนี้ต่อไว้ขาย ตัวนี้ ยาวสามเมตรกว้างร้อยเจ็ดสิบ
อืม เริ่ม ใครสนใจทักมาได้นะครับเนี่ยพี่แก ทำไว้รอขายนะครับคันนี้ มาแต่เช้าเลย โอ้ แวะมาเอา บังฝุ่นนะครับ <laughs> ไม่มีเวลามาเอาสักที
ช่วงนี้
นี่
<coughs> ทำงานคนเดียว
อ๋อ
ลูกน้องลงกรุงเทพแล้วเลย
ครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปครับ ฝากติดตาม อู่ธรรมรงค์ไปเรื่อยนะครับ นี่ ขอบคุณครับ